เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนเลย หลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงไม่เลิก เมื่อล่าสุดก็บุกไปคว้าชัยชนะเหนือทางอาร์เบ ไลป์ซิกทีมแกร่งจากศึกบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันได้อีก1-0สำหรับการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจากการทำประตูโทนของทางดาร์วิน นูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยและมันก็ยังเป็นการทำแอสซิสต์ลูกที่ 7 เข้าให้แล้วในการแข่งขันฤดูกาลนี้ของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเราอีกด้วย แต่แม้กระนั้นตัวของทางซาลาห์เองก็อยู่ในสนามไม่ครบ 90 นาทีและถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วง 1 ชั่วโมงของเกมเพื่อเปิดทางให้กับทางหลุยส์ ดิอาซลงมาทำหน้าที่แทน ล่าสุดตัวของทางอาร์เนอร์ สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของทีมเราก็ออกมาชี้แจงแถลงไขถึงการตัดสินใจดังกล่าวข้างต้นในการเลือกที่จะถอดเอาดาวยิงวัย 32 ปีออกจากสนามมาเพราะเขาต้องการที่จะรักษาสภาพความสดของนักเตะทุกคนเอาไว้ไปรอบทกับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลในช่วงสุดสัปดาห์นี้ เรามีโปรแกรมยากรออยู่นะสล็อตกล่าวนอกจากนี้เราก็ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะหลายคนภายในทีมของเราด้วยนั่นทำให้เราจำเป็นจะต้องดูแลนักเตะของเราให้ดีที่สุด เกมวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้มันเป็นเกมใหญ่มากแล้วมันก็ไม่ง่ายเลยกับการที่เราจะต้องบุกไปเยือนทางอาร์เซนอลพวกเขาเองก็ต้องการกลับมาให้ได้จากผลการแข่งขันในนัดล่าสุด ดังนั้นผมมีความจำเป็นจะต้องใช้งานนักเตะที่ผมมีอยู่ในการหมุนเวียนลงสนามให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถทำได้นั่นก็เพื่อเป็นการรักษาสภาพความฟิตของทุกคนเอาไว้ ต้องไม่ลืมว่าในช่วงหลายเดือนนับจากนี้ไปเรายังมีโปรแกรมหนักๆรอเราอยู่อีกมากเลยนะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการอัปเดตอาการล่าสุดของทางเดียโก้โชตาดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสของเรา เมื่อเขาดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่บริเวณซี่โครงระหว่างเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์กับทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและจนถึงตอนนี้ทางทีมแพทย์สโมสรของเราเองก็อยู่ในขั้นตอนของการประเมินอาการของเขาอย่างละเอียดว่ามันเป็นแค่อาการฟกช้ำที่บริเวณซี่โครงหรือถึงขั้นที่มีอาการซี่โครงแตกร้าวกันแน่ ซึ่งในแบบแรกเขาจะใช้เวลาในการพักฟื้นแค่ราว 1-2 สัปดาห์เท่านั้น แต่หากเป็นในแบบหลังมันอาจจะต้องใช้เวลาในการรักษาตัวยาวนาน 4-6 สัปดาห์กันเลยทีเดียว ดังนั้นจนกว่าที่ผลการสแกนอาการบาดเจ็บล่าสุดของเขาจะออกมาอย่างเป็นทางการ เราก็ยังคงต้องรอลุ้นกันต่อไปว่ามันจะเป็นเช่นไร ทว่าล่าสุดตามการเปิดเผยของทางฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดี ก็มีการอ้างอิงแหล่งข่าวจากทางภายในสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราเอง ที่ระบุออกมาเลยว่าโชต้าที่เพิ่งพลาดการลงสนามในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนี้กับทางอาร์เบ ไลป์ซิกก็จะยังไม่พร้อมกลับมาทำหน้าที่ในอีกหนึ่งเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ที่รอเราอยู่ในการแข่งขันนัดต่อไป เมื่อทางลิเวอร์พูลมีคิวจะต้องยกพลบุกไปเยือนทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมในกรุงลอนดอนสำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกตอนช่วงสุดสัปดาห์นี้ซึ่งจะเป็นเกมที่ส่งผลโดยตรงต่อเส้นทางการลุ้นแชมป์ของทีมเราในฤดูกาลนี้อีกด้วย แน่นอนว่าการขาดหายไปของทางโชต้าดังกล่าวข้างต้นนั้น ย่อมจะส่งผลกระทบต่อแนวรุกของทีมเราไม่มากก็น้อย แต่ดาร์วินนูนเยสที่ก็เพิ่งจะทำประตูในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ก็พร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวตายตัวแทนของเขาแล้ว ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางสตีฟแม็กมานามานอดีตปีกระดับตำนานของทีมเรากันบ้าง หลังจากเราได้เห็นการออกมาโชว์ฝีไม้ลายมือของทางคีวินคิลเลเฮอร์นายด่านมือสองประจำทีมของเรากันไปแล้ว หลังจากเขาได้ลงทำหน้าที่แทนทางอาริสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมที่มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงและอยู่ในขั้นตอนของการพักฟื้น ทั้งนี้คิลเลเฮอร์ได้โชว์ฟอร์มสุดยอดให้เห็นอีกครั้งในเกมกับทางแรปซิกเมื่อคืนนี้ กับการโชว์จังหวะการเซฟสวยๆ หลายต่อหลายครั้งด้วยกัน ช่วยทีมเก็บคลีนชีทพร้อมคว้าชัยชนะมาครองได้ นั่นจึงทำให้ทางแม็กมานามานเชื่อว่าหากถึงช่วงซัมเมอร์หน้าซึ่งจะเป็นตอนที่ทางจอร์จี้มามาดัชวิลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียที่ทีมของเราก็มีการเซ็นสัญญากับเขาตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์อย่างเป็นทางการ หลังจากหมดสัญญายืมตัวกับทางต้นสังกัดเดิมของเขาอย่างทางไอ้ค้างคาวบาเลนเซียในปีหน้า เมื่อถึงตอนนั้นมันจะทำให้ทีมของเรามีเรื่องต้องปวดหัวกับการคัดเลือกผู้รักษาประตูมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะนั่นจะหมายถึงการที่เรามีสุดยอดผู้รักษาประตูถึง 3 คนอยู่ภายในทีมเดียวกัน และมันอาจจะต้องมีบางคนที่เก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรไป ผมคิดว่าการที่เราไปเรียกคีวินคีเลเฮอร์ว่าเป็นผู้รักษาประตูมือสองมันก็เกือบจะเป็นการไม่ได้ให้เกียรติเขาแล้วนะแม็กมานามานกล่าว เขาได้ลงเล่นค่อนข้างจะเยอะและเขาก็ทำผลงานได้อย่างสุดยอดเสมอเมื่อใดก็ตามที่เขาถูกเรียกใช้งาน ผมคิดว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่โชคดีมากๆเลยนะเขาก้าวขึ้นมาตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นหนุ่มแน่นอยู่และอยู่ในตำแหน่งนั้นมาอย่างยาวนานในตอนนี้เขาอายุ 25 ปีแล้วแล้วหากมันลากไปถึงตอนที่เขาอายุ 28 ปีหรืออะไรแบบนั้นมันก็อาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดสำหรับทีมของเราเลยก็ว่าได้เมื่อสุดท้ายก็อาจจะต้องปล่อยตัวเขาออกไปอยู่ดี แต่ที่แน่ๆเลยก็คือหากถึงช่วงซัมเมอร์หน้าพวกเขาจะต้องเจอปัญหาใหญ่แน่เมื่อทางจอร์จี้มามาดัชวิลี่ย้ายเข้ามาและเขาเองก็คงจะไม่ยอมเป็นผู้รักษาประตูมือสองแน่ อาริสันเบเกอร์เองก็คงจะไม่ยอมเหมือนกันคีวินเองก็จะไม่ทนอีกแล้วเพราะเขาเก่งเกินไปสำหรับตำแหน่งนั้นดังนั้นมันอาจจะถึงเวลาที่จำเป็นจะต้องทำการตัดสินใจ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอนาคตของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีของเรากันบ้าง หลังจากเขาเพิ่งย้ายจากทางม้าลายยูเวนตุสมาอยู่กับทีมของเราแบบสดๆร้อนๆเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่เจอปัญหาในเรื่องของสภาพความฟิตและอาการบาดเจ็บตามรบกวนมาตลอดทำให้ในเวลานี้ก็เพิ่งจะได้โอกาสลงสนามในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลรวมไปทั้งสิ้นเพียงแค่3เกมเท่านั้น ล่าสุดเจ้าตัวก็ยังคงรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บอยู่โดยที่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ของทีมเราเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะพร้อมกลับมาลงสนามได้เมื่อใดกัน ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการระบุว่าการคว้าตัวเคียซ่ามาร่วมทีมทั้งๆที่เขามีประวัติอาการบาดเจ็บที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักตั้งแต่อดีตที่ผ่านมามันเป็นความคิดของทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของเราที่ถือเป็นโต้โผหลักในดีลนี้เลย แต่เมื่อเส้นทางอาชีพของเขาส่อแววว่าอาจจะซ้ำรอยเดิมมันก็ทำให้ฮิวจ์ไม่อาจจะหลบเลี่ยงความรับผิดชอบนี้ได้ ทั้งนี้แม้แต่สื่อในประเทศบ้านเกิดของเขาที่อิตาลีเองก็มีการออกมาประโคมข่าวในสัปดาห์นี้เลยว่าเส้นทางอาชีพของเคียซ่ากับลิเวอร์พูลนั้นอาจจะก้าวเข้าสู่หายนะอย่างร้ายแรงหากพวกเขาไม่สามารถแก้ไขเรื่องความฟิตของนักเตะได้ นอกจากนี้มันก็ยังมีรายงานข่าวโหมออกมาอีกด้วยว่าทั้งงูใหญ่อินเตอร์มิลานปีศาจแดงดำเอซีมิลานและหมาป่าเหลืองแดง RS โลมาต่างก็เกาะติดสถานการณ์ของเขาอยู่อย่างใกล้ชิดและพร้อมที่จะเสนอตัวเป็นทางออกให้กับสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นหากเหตุการณ์ของเขากับทางลิเวอร์พูลไม่ดีขึ้นด้วยการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเขาในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ ดังนั้นมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดวัดใจครั้งสำคัญของฮิวจ์เลยว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไรกับเรื่องนี้ต่อไป ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับผลงานของทางอาร์เนอร์ สล็อตเทรนเนอร์คนใหม่ของเรากันบ้าง เมื่อการคุมทีมคว้าชัยชนะเหนือทางอาร์เบ ไลป์ซิกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นก็ทำให้เขาสร้างประวัติศาสตร์กลายมาเป็นผู้จัดการทีมคนแรกในทีมของเราที่ออกสตาร์ทฤดูกาลด้วยการคว้าชัยชนะได้มากถึง 11 นัดจากการลงเล่น 12 เกมในการแข่งขันทุกรายการ แต่หากเรามีการเจาะลึกลงไปเฉพาะในการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกแล้วล่ะก็เราก็จะเห็นได้ว่าสล็อตเองก็คว้าชัยชนะได้มากถึง 7 จาก 8 เกมแรกช่วยให้ทีมของเรารั้งเป็นจ่าฝูงของตารางอยู่ณเวลานี้ ทว่าล่าสุดมันก็มีแฟนบอลบางส่วนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเราที่มีการหยิบยกเอาสถิติดังกล่าวข้างต้นของทางสล็อตขึ้นมาเปรียบเทียบเลยว่าที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้ดีเด่นอะไรขนาดนั้นหากไปเปรียบเทียบกับการเข้ามาคุมทีมครั้งแรกของบรรดาสุดยอดกุนซืออีกหลายต่อหลายท่าน เมื่อสล็อตเก็บไปทั้งสิ้น 21 แต้มจากการคุมทีม 8 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกซึ่งสูงที่สุดเป็นอันดับที่ 3 เท่านั้น เทียบเท่ากับทางคาร์โล อันเชลอตติอดีตผู้จัดการทีมของทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่ก็เก็บได้ 21 คะแนนจาก 8 เกมแรกด้วยเช่นเดียวกัน ทว่านั่นยังคงเป็นรองทางโอเร่กุนนาโซชาอดีตผู้จัดการทีมลูกหม้อของทางเรดเดวิลตอนที่เขาเข้ามารับงานต่อจากทางจูเซ่มูรินโญ่ที่มีการทำสถิติการออกสตาร์ทที่สวยหรูมากที่สุดกับการไร้พ่ายตลอดการคุมทีม 8 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกและเก็บคะแนนไปได้มากถึง 22 แต้มด้วยกัน นั่นจึงทำให้แฟนบอลกลุ่มดังกล่าวของทางยูไนเต็ดในสื่อสังคมออนไลน์ออกมาชี้ชัดเลยว่าสล็อตเองก็ยังคงเทียบชั้นกับทางโซชาไม่ได้เลยด้วยซ้ำแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ